Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 da. Dup da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
สวัสดีครับผมนักตกปลาทุกๆท่านพบกับ somchat fishing thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติเช่นเคยครับกับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับหน้าเก็บน้ำหนองปลาไหลวันนี้จะลงเหยื่อทั้งหมดสิบห้าคันนะครับแถวแม่น้ำคูซอยสองซอยสามนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมนะครับผมว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับช่วงนี้พายุเข้าฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับน้ำยังไม่ค่อยลดเลยนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับจะหาบหรือจะแห้วเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้ก็เช่นเคยครับใช้เหยื่อสูตรสองสูตรสามของยูเนียร์ไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายเลยนะครับผมว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับผมคอยติดตามรับชมครับครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแล้วนะครับกับแม่น้ำคูซอยสามนะครับอ ตอนนี้กำลัง หาจุดลงอยู่นะครับ คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับวันนี้ครับ หาที่ลงยากครับผม เดี๋ยวเราลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับ น่าจะทะลุไป ป่าประดู่นะครับแม่น้ำคูซอยสองนู่นแหละครับ ลองดูว่า จะมีที่ลงสวยๆหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ลานนะครับ ลานตกปลาลานพักผ่อนนะครับผมตรงนี้แม่น้ำคูซอยสาม น้ำขึ้นค่อนข้างเยอะที่ลงเลยน้อยนะครับตรงนี้ ไม่รู้จะหาที่ลงได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็นู่นแหละผมตอนนี้ก็มาหมายตกปลาอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแม่น้ำคูซอยสามนะครับลัดเลาะมาเกือบซอยสองแล้วนะครับผม เจอนะนะหลายๆท่านตกปลาแน่นมากครับแถวนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะลองจุดนี้ดูก่อนนะครับแต่ผักตบค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าหมดกอนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผมวันนี้ ลมดีบรรยากาศสวยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะลองลงเหยื่อดูนะครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับผม ไม่ลองไม่รู้นะครับผมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลมาครั้งแรกในรอบ สองสาม เดือนนี้นะครับผมช่วงนี้ นะอยู่ทางนี้ก็พอได้ตัวไปบ้างนะครับผมมาตั้งแต่เช้ามืดตีสี่ตีห้านะครับผม เดี๋ยวลองมาลุยกันนะครับผม ต้อง รอผักตบสองกองนี้ไปก่อนนะครับผมถึงจะมีหน้าตกดีๆครับตอนนี้ก็โล่งอยู่นะครับผมครับผม ตอนนี้ก็ลัดล่อมาตั้งแต่ซอยห้ามานะครับผม มาถึงซอยหนึ่งนะครับไม่มีที่ลงเลยนะครับน้ำท่วมสูงมากเลยนะครับโอ้สงสัยต้องกลับไปตายรังแล้วนะครับวันนี้ ไปเจอกันที่ ประปาปลวกแดงระยองเช่นเคยนะครับโอ้นานะ อย่าเพิ่งเบื่อเลยนะครับช่วงนี้ไม่มีที่ลงน้ำขึ้นสูงมากเลยครับโอ้ตามภาพที่ดูไปก่อนหน้านะครับโอ้โห ท่วมเยอะแบบว่าไม่มีที่ลงนะครับ นะนักตกปลาก็เยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ซอยห้ามาซอยหนึ่งไม่มีที่ลงนะครับโอ้โห งงมากเลยนะครับน้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันที่ประปาปลวกแดงระยองดีกว่านะครับผมคอยติดตามรับชมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมตอนนี้ก็ มาจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับแม่น้ำคูซอยหนึ่งถึงซอยห้าไม่มีที่ลงนะครับวันนี้มาตายรังครับหน้าประปาปลวกแดงระยองนะครับผมอ่า วันนี้ไม่มีนะนะ แต่ละท่านมาตกปลาเลยนะครับมาคนเดียวคนแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเบ็ดสิบห้าคันนี้จะได้ตัวสักกี่ตัวกันนะครับผมเดี๋ยวมาช่วยลุ้นด้วยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติกับปลาปลาปลวกแดงระยองใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมมาคอยติดตามรับชมเดี๋ยวมาลงเหยื่อเลยนะครับผมวันนี้ใช้เหยื่อยินเยอร์ไทยแลนด์สูตรสองนะครับมาติดตามคอยลุ้นกันนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม โอ้โห ตัวแรกเข้ามาก็สวยเลยนะครับผม ว้าว อืม หนึ่งตัวครับ
นี่เบ็ดเยอะขนาดนี้
ดูมาดูก่อนเดี๋ยวเอาเบ็ดมาเล่น เอาแล้วพี่ เฮ้ย หมดขายืดเลยอ่ะ
ตุ้งติ้ง
อะไรจริงเหรอ
แล้วก็ปลาลูกข้าวถ้าตุ้งติ้งกิน โอ้
จริงรุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะ โอ้ย
โอ้
ปลาตอง
เออกินกุ้ง ปลาตอง กินกุ้งเหรอ อืมปลาตองอีกแล้วครับ เดี๋ยวนี้จัดการ โอ้ใหญ่ด้วย นะ ที่ไข่ ไข่
มีไซส์พี่ญาติ
น่าจะเกือบกิโล ถ้าไม่ล้มปีกแล้วนะ
ปลามาเผาเลย
ใหญ่อยู่
โอ้ปลาสวาย โอ
เออ
้
วางยาน่ะเป็นลมแล้ว
สวายสวาย
ไอ้กล้องอ่ะต้องไปถึงหัวน้ำ ไปเตรียมท้องเลย
แค่ไข่เปล่า ถึงว่ามันตีปีกเงี้ยเลยหนัก
เปิดกล้องเปิดกล้อง
เปิดแล้ว
เอ๊ะ ปลาตัวเลยเลย
ไปกลับกับพี่พี่ญาติ
เห็นไหม
เห็น
ตัวสวยๆครับสวายก็กินนะครับผม
ไม่เอามาต่อกัน
หัวเชื้อมะขวิดกินเยอะไทยแลนด์นะครับผม
แน่นอนมีตัวครับ
ไป
แล้วทางสนามแข่งไม่มีที่ลงหรอก ไปสวยๆครับ ไปแต่ขึ้นสู่ธรรมชาติครับปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ
ไปสู่ธรรมชาติ
ไปพี่ชาติผมไปก่อน
ครับผมเอาแล้วไปไหนมาทำอะไรเนี่ย
ไปกินข้าวป่า
อ๋ออ๋อจะไปกินข้าวด้วยเหรอโอ้อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมพ่ออยู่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 กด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  โอ้ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเนี่ย ตะเพียนไซส์สวยอยู่ครับผม กินโหดๆ โอ้ สวายแน่เลย
ปลาอะไรนะ
ให้คนตักให้หน่อย
รับสายดิปนิน
ไม่นินก็สวาย
ปนินนะ รอคันนะ มาลงมาปนิน
ทำพวกหน่อย ยังดิ้นไหมตะเพียนนะ
ใช่ปนินผมว่านะ เพราะว่าพี่ตกน้อย เดี๋ยวปลาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ทางนี้ทางนี้ พี่ตกน้อย รอ
ครับ โอ้คันพุ่งอย่างแรง
พี่ตกน้อย
โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย หลุดพอดีเลย
ลองตักได้มันยังไม่หลุดหรอกเบ็ดยังเกาะปากมันอยู่เลย
ลอง
มันหลุดตอนอยู่ในกระชังได้อยู่ใน
ได้ปลาอะไรบ้างแล้วลุง
สวายตะเพียนปลาตอง
สวายใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ตัวครึ่งโลได้ป่ะ
อ๋อ แล้วทางนู้นเขาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ตรงนี้มันตื้นไง
เดี๋ยวก็มีตัวใหญ่เข้ามากิน ตัวใหญ่ก็น่าจะมีเหยียบเหยียบสิบนี่แหละ
กินยากมาก
ใช่กินยากปลาบ่อนี้
ช่วงนี้
ใครได้ถือว่าสุดยอดแล้ว
กินยาก
แต่ปลาบ่อนี้มันไม่ยากสำหรับผมหรอก
เหรอ
เพราะเจอเป็นนรกไปนะ
เออ
โดนหมดเลย พอเห็นว่าตกประจำเลยได้ได้ปลานิลบ้างไหม
ได้อยู่ครับนานๆตัวหนึ่งวันหนึ่งก็ตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เหรอ
อ๋อ
น่าจะโล
ไม่ถึงหรอก เยอะ
ที่ทางอบตยังโลกว่าเลย
โอ้ไม่ถึงโลเจ็ดขีดแปดขีดแล้วมั้ง
ไปไหนอะ ตอนนี้
ตัวแค่นี้ดึงโหดแท้ แทบไม่ทัน อ่าได้อีกตัวแล้วครับผม ครับผมบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ มีตอดเรื่อยๆนะครับผมแต่ยังไม่ค่อยกดเลยนะครับโอ้โหวันนี้ฝนฟ้าเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ อืม ดูนะครับฟ้า โอ้โห ก็น่าจะเอาแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับ อยู่ได้มีร่มครับผม อย่าเอาไปถึงเย็นเลยครับผม ดูว่าจะได้สักกี่ตัวครับได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม โอ้โหท้องฟ้านะครับ มืดครึ้มเลยนะครับผมแถวหนองปลาไหลก็ไม่มีตัว หรือว่าไม่มีที่ลงเลยนะครับผม ก็เลยต้องมาตกปลาปลาปลวกแดงระยอง ก็พอได้ตัวอยู่ครับผม มาลุ้นกันยาวๆครับผม ว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับครับผมตอนนี้เวลาสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ เกือบจะจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับไม่ทันนะครับฝนลงมาก่อนนะครับผมปลากินแล้วปลากินแล้วครับผมลุ้นนะครับผม ว่าจะได้ตัวเปล่าไม่อยู่ครับ
โอ้
ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับ กับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับณประปาปลวกแดงระยองนะครับ ลงเหยื่อไปทั้งหมด สิบห้า คันนะครับ อีกคันหนึ่งเป็นตุ้งติ้งกุ้งนะครับผม อ่ารวมเป็น สิบหก คันนะวันนี้ก็พอได้ตัวไปทำกับข้าวบ้างนะครับผม วันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะครับผม โอ้ปลาไม่ค่อยกินแล้วครับผมช่วงนี้อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลก็ไม่เอาเลยนะครับ โอ้ ไม่มีที่ลงเหมือนกันนะครับ ซอยหนึ่งถึงซอยห้านะครับผม อ่าวันนี้ก็เป็นเวลาก็น่าจะ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วนะครับผม ถึงเวลาเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดู ปลารวมในท้ายคลิปนะครับผม ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ ได้ทั้งสวาย ปลาดุก ปลาตอง และปลาตะเพียนนะครับผม อพอได้ทำกับข้าวนะครับผม สนุกสนานในวันหยุดวันพักผ่อนนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ กับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมวันนี้มากับหัวเชื้อมะขวิดของยืนเยอร์ไทยแลนด์นะครับนะนะท่านไหนสนใจนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองหัวนะครับผม สามารถติดต่อได้ somchat fishing thailand นะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ นะครับและอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สาม นะครับโบเธอจะ ลิงก์ตามด้านล่างนี้ครับผม เดี๋ยวแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ